สวัสดีครับพบกับร้าน Anajak ล้อซิ่งจอหอโคราชอีกแล้วนะครับผมอ่า รถคอกจัดล้อ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ราคาอยู่ที่คู่ละ แปดพัน บาทครับผมส่วนยางจะเป็น ซูแม็ก สองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปด ราคาคู่ละ สี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็โหลดด้วยโช้คอามาด้า ราคาพร้อมใส่อยู่ที่คู่ละ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับรวมตั้งศูนย์ด้วยนะครับราคานี้อ่า
Wow.
มาดูขั้นตอนการประกอบล้อประกอบยางครับผม ที ซี ศูนย์ ศูนย์ ห้า สีเท่ากันก็เฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ย พอใส่เสร็จแล้วก็จะได้ลายยางที่โหดเป็นลายไฟในขณะนี้ฮิตมากเลยนะครับต่อไปเป็นขั้นตอนการถ่วงล้อนะครับขับขี่ไปจะได้ไม่ต้องสั่นขึ้นพวงมาลัยนะครับผมแน่นอนครับร้านเราใส่ใจทุกรายละเอียดครับเช็ครั่วเช็คซึมก่อนส่งงานลูกค้าครับขับไปล้อไม่รั่วไม่ซึมกลางทางแน่นอนครับอ่าแล้วก็เป็นขั้นตอนการถอดโช้คเดิมออกมาจากตัวรถนะครับ ช่างที่ร้านเราทำงานแบบนี้ทุกวันนะครับอุ่นใจได้เลยครับผมอ่า และก็มีเครื่องมือที่ครบครันครับขนาดตัวกดสปริงโช้คก็ยังมีนะครับผมอ่ะ แล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใส่โช้คตัวโหลดเข้าไปนะครับคันนี้โหลดจัดทรงสองนิ้วนะครับข้างหน้าแต่ส่วนข้างหลังเขาโหลดจัดทรงมาอยู่แล้วครับ อ่ะพอใส่เสร็จไปก็จะอยู่ท่าประมาณนี้แล้วก็ยกล้อขึ้นที่ตัวรถนะครับ แล้วก็แน่นอนครับขั้นตอนการตั้งศูนย์ครับร้านเราเต็มระบบครบวงจรครับมาที่เดียวจบที่เดียวครับ
Wow.
พอเสร็จแล้วก็จะเอารถนำไปถ่ายรูปหน้าร้านนะครับผมแล้วก็จะได้ทรงที่หล่อๆประมาณนี้โอ้โหเฟี้ยวเลย แล้วก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆครับมีรูปสวยๆไว้โพสต์ Facebook โชว์เพื่อนๆโชว์สาวๆครับว่าครั้งหนึ่งได้มาแต่งรถที่ร้าน Anajak ล้อซิ่งจอหอโคราชคิดจะแต่งรถคิดถึง Anajak ล้อซิ่งจอหอโคราชครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ